รักและปราณี จึงมีวันนี้ ไม่ลืม คนอีสานขอเสียงหน่อยเร็ว ฝากเพียงส่งไปกล่อมหัวใจเมียนรักทั่วแดนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่แฟนตามเชียร์มา ฝ่าเส้นทางจนดิ้นรนมาเกินฟ้าไกล หวังผู้หวังใจแพรวพราวช่วยรัก กัน วอนแฟนสงสารอย่าลืมกันเมื่อวันห่างไกล ผมคงสู้ไปด้วยหัวใจที่แนบความหวัง มาถึงจุดนี้ก็เพราะมีแรงใจสู้ทางเพิ่มความอ้างว้างเป็นเสบียงมาสู้ ใจ มือจะไปหัวใจเพื่อแฟนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่แฟนตามเป็นนิด จากเป็นไอดอลสุดยอดและย้อนหลายปี สู้กันทุกแรงทุกมาตอบแทนแฟนคลับ เพื่อความรักและปราณีจึงมีวันนี้ อุ่นใจทุกครั้งเพราะแฟนยังช่วยเชียร์เสมอ เศร้าเจอเห็นหน้าเธอก็ลายความหอมเสียงทางก็สายเราแห่งใจจากแฟนมารอ มาสอเป็น ขวัญใจแฟน แต่ซีพ่อสอ ที่บ้านแสงทองฟินแลนด์ขอเป็นขวัญใจแฟน มือจับไม้หัวใจเพื่อแฟนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่แฟนตามเป็นนิด จากไอดอล ยอดแรงหลายปี สู้กันทุกแรงและมาตอบแทนแฟน เพื่อความรักและปราณีที่วันนี้ อุ่นใจทุกครั้งเพราะแฟนยังช่วยเชียร์เสมอ เศร้าเจอเห็นหน้าเธอก็ละลายความหอมเสียงทางก็สายแล้วแห่งใจจากแฟนมารอ มีมาต่อเป็น ขวัญใจแฟน ชับชับชับ ใจงับปืนผมยังบ่ลืมแรงใจแฟนคลับใจงับปืนผมยังบ่ลืมแรงใจแฟนคลับฮักแฟนคลับเป็นที่ และยกจะมาหอดสู่ฝั่งคนอื่นพันฟังผมยังภูมิใจขอบคุณมาลัยน้ำใจแฟนๆผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้เชียร์ไว้ ให้เชียร์ไว้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับผม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมนะครับพี่น้องปองไป ฮะ หำใหญ่บ่บ่แน่เพื่อเผาสีมากบ่เนาะ ซุมือนี่คนหำใหญ่บ่ได้กินดอกเขาอยู่ที่ลีลา ใหญ่ซื่อๆบ่มีบาทมีซองมันสิได้กินบ่เนาะ เห็นบ่ ครับผมเซลฟี่ขึ้นมาเลยนะเซลฟี่ขึ้นมาเลยเพิ่มเติมคือเก่าคือเดิมพี่น้องปีนี้ในลูกจะคนเราก็ไปเถอะ สองคนคนแรกซื้อน้องอย่างน้อคนแรกน่ะ นาลินน่ะหมู่บ้านนี่กับมาเรียกเรามือนี่เพื่อกลับบ้านแล้ว คนที่สองชื่ออะไรฮะ โตเกียว บอกแล้วก็อยากกินน้องโตเกียว ขอบพระคุณครับผม อยากพ่อมาด่วนแล้วเป็นครั้งแรกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยที่มาเยือนถิ่นนี้นะครับผม
ใส่ละผู้ว่าสิบายหำผู้ใหญ่บ้านบางหันนี่
หอมแก้ม โอ้ยผู้บ่าวสิขอหอมแก้มไปแพ้วเผา
เอา ผู้บ่าวทั้งไหนล่ะมาขอหอมแก้ม
นี่ดิหอมแก้มไปบ่มาสัก
ใส่ล่ะ ผู้เสื้อสีดำนั่น
ไปหอมหลังห้างได้ไอเด้อ
บัดนี้
ไปสิตกห้างไม่พอกุมมาได้
ป้า
ครับผม
เจ้ามักผัวข่อยตีอ้าย
ไอ้แล้วมาข่อยดิเห็นบ่มีหีซื้อมีประโยชน์นะกับทั้งวันละ ครับผม ทุกมือนี้แบบนี้ล่ะแพ้วเผา
คือว่าจังสัน
ครับผมโอเคครับ
มาดูถูกหีกูเถอะเนาะบัดนี้
นี่ก็หีผู้เฒ่าดอกชัว
เฮาแล้วมันผิดผู้ใดล่ะ
บ่ผิดไผได้ล่ะ
เฮาก็มีหีได้ล่ะ
ใส่
มีหีติดตัวเท่ากับมีรถทัวร์10 คัน
อันนี้ไม่เรียกรถทัวร์นะ
เรียกอะไรอ่ะ
ไว้รถ10 ล้อคุณเลย
อย่าพูดมากอย่าพูดมาก
เป็นหยังจัดการเป็นหยังตำรวจคือบ่เบิ่งความเรียบร้อยถามแนวมือนี่
เอาไปอย่างไร
ตำรวจคือปล่อยให้ร้านปลาหมึกปิ้งมาตั้งอยู่หม่องนี้ คือบ่
ปลาหมึกที่ใส่ว่ะ
นี่ดี
ใส่
กรุณาดูแลความเรียบร้อยด้วยนะครับเจ้าที่อย่าปล่อยให้ร้านปลาหมึกมาตั้งตรงนี้ให้ไปตั้งหน้างานครับมันสุด รบกวนท่านผู้ชมหน้าเวที
นี่ที่ร้านปลาหมึก ที่อยากคือว่าร้านปลาหมึก
จักเหลือกินมันคือปลาหมึกเนาะ
อันนี้มันไม่เป็นปลาหมึก
ครับ มันเป็นอย่างไรเพียงเผา
หอสระเอียนว่าหี
บ่ต้องเอามาไกลบ่ต้องเอามาไกล อย่าเอามาไกลปานนั้น
โอ้ มาจังปากเกียงบ่มือแต่บ่แบบนี้ไปสี